ไอเออตัว skin แกไอโง่เรืองแสงเลย
อย่าว่าแต่กูที่หัวพี่ปาล์มนั่นน่ะ แม่งเรืองแสง
ไม่เกี่ยว เฮ้ยปามันเนียนเรียกเนียนไอ้โง่
ไอ้สัตว์สัตว์ เฮ้ยโอ้ย
นั่นไง
ยังไม่สนใจ
เฮ้ยมันไม่เห็นมันไม่เห็นมันไม่เห็น
สนใจ ยังไม่สนใจยังไม่สนใจ
มันไม่เห็น มันไม่เห็นไอ้สัตว์มันไม่เห็น
ใช่ใช่เหรอ
มันไม่เห็นเนี่ยมันไม่เห็น
มันมันก็ขึ้นมันก็เห็นสแกนขึ้นหกหกหกตี้มันก็ไอ้นี่หกตัวมันก็ไอ้นี่แล้ววงบีบแล้วแย่ไรฟาร์ม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่าตื่นตระหนก
กูกู มีชื่อแบบกูมีชื่อไอ้ไอ้กูมีมีที่ชื่อกูมีที่ชื่อ
ผมก็มีผมก็มี
ไอ้ผมมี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 ไอ้ไอเออวงวงสุดท้ายทีเดียวแตกไอ้โง่
แต่ก้าหกทีมันมันไหวเหรอ
กล้าปลากล้าปลา
อย่าอย่าอย่าสนใจอย่าสนใจ มันมัน
ปลาอะไรปลาอะไรปลาอะไร
ปลาเลย เอาเนี่ยเอาเนี่ยเออ
อืม
อย่าลงอย่าลง
โดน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 อะไรก็ไม่รู้โดนอะไรก็ไม่รู้
มันมันมันไม่เห็น
จะตกจะตกจะตก บ้าบ้า
มันมาแล้ววงมาแล้ววงมาแล้ว
โอ้ย
อ่ะ มันรีบวางเกินเฮ้ย
โอ้ย เยอะแล้วเยอะแล้วเยอะแล้ว
กล้าเก็บเก็บตัวด้านหลัง
โอ้ลงแล้ว
ไอ้อย่าปิดประตูเปิดเปิดประตู
น็อกไปเลยน็อกเลยน็อกเลยน็อก
อ๋อ
หนึ่งโอเคโอเคตะปู
สัตว์
อะไรวะนี่นี่ น้องอีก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 
สัตว์อะไรไม่รู้อะไรเนี่ย
อะไรวะอะไรวะ
เออ
เดินเลย
ไอ้เออไอ้เออลองสแปมอีวาแปดทำไมแล้วแต่ว่ามันโดนอะไรกัน
โคตรเหี้ยเลยโคตรเหี้ยเลยโคตรเหี้ยเลยอ่ะ
ไม่ อยู่มุมเนี่ยเอ้ยโคตรแย่เลยเป็นมุมที่แย่